สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเก้ายี่ห้อลูกชิ้นเถื่อนหลังเจ้าหน้าที่บุกทลายโรงงานสภาพอึ้งเคยกินแบบไหนบ้างหยุดด่วนจากกรณีกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ร่วมปฏิบัติการเข้าตรวจค้นทลายโรงงานลูกชิ้นเถื่อนย่านปทุมธานีตรวจค้นสองจุดยึดของกลางกว่าสามสิบเอ็ดรายการมูลค่ากว่า สองแสนหนึ่งหมื่น บาทโดยพบว่ามีการส่งขายตามตลาดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีกรุงเทพและปริมณฑลหลายแห่งนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมข่าวช่องสามรายงานว่าการตรวจค้นโรงงานลูกชิ้นเถื่อนดังกล่าวรวมสองจุดตรวจยึดลูกชิ้นยี่ห้อต่างๆกว่า สองพันสี่ร้อย ถุงเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์และส่วนผสมต่างๆที่ใช้ในการผลิตลูกชิ้นรวมกว่า สามสิบเอ็ด รายการโดยตรวจพบลูกชิ้นไม่มียี่ห้อและมียี่ห้อรวมเก้ายี่ห้อดังนี้ หนึ่ง ลูกชิ้นหมูตราตีใหญ่ สอง ลูกชิ้นหมูเมืองทองตาโกดี สาม ลูกชิ้นหมูเมืองทองตาทีเค สี่ ลูกชิ้นหมูตาตีเล็ก ห้า ลูกชิ้นเนื้อตาตีใหญ่ หก ลูกชิ้นเนื้อตาเฮง เจ็ด ลูกชิ้นเนื้อตาเมืองเอก แปด ลูกชิ้นหมู เอ อาร์ เก้า ชายสอง ลูกชิ้นหมูในการตรวจค้นครั้งนี้พบว่าโรงงานดังกล่าวใช้แรงงานมนุษย์ในการผลิตตวงและผสมส่วนผสมต่างๆซึ่งเจ้าของกิจการผลิตภัณฑ์สารภาพว่าการทำการผลิตลูกชิ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอย.และสสจ.ปทุมธานีโดยลูกชิ้นหมูยี่ห้อดังกล่าวไม่แสดงเลขสารระบบอาหารซึ่งไม่ผ่านอย.ซึ่งเนื้อหมูและเนื้อไก่ที่ใช้เป็นวัตถุดิบซื้อมาจากตลาดแล้วนำมาผลิตเป็นลูกชิ้นที่ไม่ได้มาตรฐานส่งขายให้ลูกค้าตามตลาดสดในพื้นที่ปทุมธานีกรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียงเช่นตลาดรังสิตตลาดคลองเตยตลาดไทยเป็นต้นจากนั้นจะมีผู้ค้ารายย่อยมารับสินค้าไปกระจายต่ออีกทอดหนึ่งซึ่งทั้งสองจุดมีกำลังการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นวันละประมาณห้าร้อยกิโลกรัมเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ